สวัส
สวัส
สวัสดี
ดีคร
ดีคร
ครับ
ับ กัลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ
บ
กับรายการบร
บราว
โอ้โหนะนี่เสียงผมไม่แหบเลย
อ่า
ฮะ
เพราะอยู่ดีๆก็เป็นหวัดพอดี
เฮ้ย
อยู่ดีๆนะไม่รู้เนี่ยอยู่ดีก็มีน้ำมูกไหลมีเสมหะ
อืม อืม
อืม
อากาศไม่ค่อยดีไงพี่
อากาศมันเปลี่ยนแปลงช่วงนี้
ใช่
ครับ
สงสัยว่าวันนั้นเชียร์แมนยูดึก
เฮ้ย
เชียร์แมนยูผมก็ไม่ได้แหกโป่งแหกปากอะไรนะผมก็ดู
เชียร์แมนยูด้วยกินเหล้าไปด้วยแน่เลย
ไม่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 ดูดูเฉยๆเวลาผมดูบอลเนี่ยผมจะไม่ผมจะไม่ทำอย่างอื่นเพราะว่า
อืม อืม
ผมจะใช้สมาธิอ่าจะใช้สมาธิว่าเราต้องดูดูแบบว่าดูแบบเพื่อการศึกษา
อืม
โอ้โห
แล้วดูบอลกับหนังญี่ปุ่นไหนต้องใช้สมาธิมากกว่ากัน
ดูบอลดีครับหนังญี่ปุ่นนี่ไม่ค่อยใช้สมาธิฮะ
อืม ครับใช้อะไรฮะ
ดูไม่ค่อยจบ ดูหนังญี่ปุ่นดูไม่ค่อยจบยาว
เท่าไหร่ฮะ อืมโอ้หนังมันยาวเฮ้ย
ยาว
เรื่องปกติ
บางเรื่องหกสิบนาทีเองนะ
ฮะ
บางเรื่องหกสิบนาทีเองนะ
บ้ายาวสิบห้าทีก็ยาวเกินไปแล้ว โอ้ล่า
ผมไม่เคยดูถึงสิบเลย
เดี๋ยวนี้นะผมจะบอกให้ในระบบโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับ
ฮะ
นะครับ
ครับผม
นอกจากจะมี Facebook Live บอลส่งบอลสดอะไรแล้วนะมีหนัง
อืม
ใช่ใช่
มีหนัง
โอ
ใช่ใช่
้
หนังก็เอามาถ่ายสด
ใช่
ส่วนใหญ่เป็นหนังดีๆนะ
ล่าสุดเมื่อก่อนออกจากบ้านมาอัดรายการสยามกีฬาคาเฟ่
ครับ
ครับ
ผมดูอยู่เลย
อะไรฮะ
ขึ้นภาษาไทยเลย
อืม
สื่อการเรียนรู้สำหรับ ผู้ใหญ่
เฮ้ย
ฮะโอ้
ของไทย
หนังสด
ไปแล้วก็มีเนื้อเรื่องย่อวัยรุ่นสามคนไปเที่ยวทะเล
ฮะ อืม
แล้วดูดิวัยรุ่นสามคนไปเที่ยวทะเล
ปูมาอย่างนี้แล้ว
ปูปูอ่ะ
ไอ้เรื่องนี้เหมือนผมเคยดูเลยพี่เรื่องสวิงกิ้งแล้วพี่
เอ้ยอันนี้เขา
ฉันไม่รู้อ่ะแล้วมันก็ไปออกกำลังกายอยู่ริมชายหาดไงสักแป๊บมีผู้หญิงคนหนึ่งมาแอบดูแล้วมาดูแล้วแบบรูปรูปเป้าแบบเฮ้ยอะไรขนาดนั้นเลยเหรอวะ เรียบร้อย
เฮ้ยนี่คือไลฟ์เลยเหรอ่ะพี่ถ่ายโอ้โหเดี๋ยวนี้นี่นะ
ไลฟ์เลย เรียบร้อย เผลอดูไป
เฮ้ยอย่างนี้ก็ทำได้อะตำรวจไม่จับเหรอ
พอดูพอดูพอดูเกือบจบแล้วโทรบอกโปรดิวเซอร์ชื่อไอ้วอวอ
ครับ
พี่มาช้าหน่อยนะ ตื่นสาย
แต่จริงดูหนังโป๊ะ
ดูอยู่
โอ้
อย่างนี้ก็ได้ด้วยโอ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ไม่ ดูแล้วมันเสียเวลาไง
อืม
นี้มีอย่างนี้ด้วยนะ
เออดูเสร็จแล้วก็ดูก็ไม่ไหววะ
ฮะ
ใช่ใช่ใช่ไม่ไหวก็ต้อง
อืม ทำไงเอาโทรศัพท์
สไลด์หนอน
<laughs> มีภาพพจน์หน่อย
วัยรุ่นสามคนไปทะเล
พูดเล่นอ่ะ
โอเค
อ่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับหรือเมื่อเทปที่แล้วใครดูสดก็เป็นเทปที่แล้วใครดูทางทีวีก็เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
ฮะ
ใช่
อืม
นะครับเรามีแขกรับเชิญเป็นสาวสวยเซ็กซี่
ครับ อ่าประชาสัมพันธ์ของรายการเราไง
นะครับ หรือถ้าจะใช้ศัพท์แบบ สมัยก่อนนะใช้สำนวนแบบหนังสือพิมพ์สมัยก่อน
อ่าอ่า
สวย เพียบพูนด้วยเสน่ห์น่ารักและแสนดีอ่านะ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เอาเฮ้ยใครโทรมาอีกเนี่ย
เอามา
นี่ผมเพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
เดี๋ยวขออนุญาตรับโทรศัพท์นิดนึง
เพียบเพียบพูนด้วยเสน่ห์
ฮัลโหลครับ อ่าอ่านรายการสดอยู่นะฮะแป๊บนึงนะครับ
ใครอ่ะพี่ทำไมธุรกิจ
โอ้ ภารกิจรับตัว
พี่เยอะจังเลย
ไม่โทรมาขายประกัน
โหเหรอ
อ๋อนึกว่านึกว่านึกว่าเฮียคนเดิม
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่เฮียคนเดิมเขาเข้าใจแล้วอ่ะต่อ
อืม
วันนี้
ต่อนิดนึง
อันนั้นอันนั้นคือเทปที่แล้ว
ครับ
นะ วันนี้ก็มีเหมือนกัน
คนละคน
คนละคน
อีกคนหนึ่งเทป
สำนวนยังไงนะพี่
สวยเพียบพูนด้วยเสน่ห์
โอ้เพียบคุณ
เพียบพูนด้วยเสน่ห์
น่ารัก นะจะน่ารักไม่ได้ต้องน่ารัก
น่ารักอ่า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 
อ่าน่ารักและ แสนดีอ่
โอ้โห
อืมอันนี้แบบสมัยก่อนนะแบบว่าที่เวลาเขา
านะครับ
พูดถึง
เทปที่แล้วนะฮะเทปที่แล้วเนี่ยน้องติ๊ตี
ครับ ติ๊ดตีติ๊ดตี
อ่า
เต็มสิบคุณแมวเพชรให้กี่คะแนน
สิบ
เฮ้ย
ฮะ
น้องเขายืนอยู่ใช่ไหม
ยืนอยู่พอดีไง
อ่าเหลือบไปมองพอดีเลย
ยืนอยู่พอดีไง
ถ้าน้องเดินออกไปข้างนอกอาจจะ เก้าจุดเก้าเก้าเก้า
โอ้โหแม่
ก็น้องก็ยังยืนอยู่นั่นแหละแบบเลยเก้าจุดเก้าเก้า
ยืนอยู่สิบ
เออนะ
นะ
อืม
คราวนี้มาอีกหนึ่งคนอีก
มีคนหนึ่ง
มีอีกมีอีก
หนึ่งท่าน
อืม
รับรองว่าไม่แพ้กัน
อ่า
อืม
นะสูสีกันให้
ครับ
ฮะ
คุณกุ๋ยเชิญมานิดนึง
อ่ะขอต้อนรับนะครับน้องติ๊ดต่างครับโอ้
อืม
อ่
โห
เออโอ้โหเฮ้ย
า ชื่อคล้ายกันด้วย
อ่ะมาสวัสดีจ้าสวัสดี
คราวที่แล้วติ๊ตีคราวนี้ติ๊ต่างสวัสดีจ้า
อ่ะเดี๋ยวปีนปีน
สวัสดีค่ะปีนได้
ปีนข้ามหัว
สวัสดี
ไหมเอ่ย
พี่เข้าไปเลยอ่า
ครับเจอเลยครับ
อ่าได้ได้
อืม
อ่าเนี่ยโอ้โห
อืมโอ้โห
โอ้โห
<laughs> ค่ะนิดนึง
โอ้โห
โอ้โห
ขออนุญาตนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่
โอ้โหสวัสดีจ้าส
สวัสดี
ะ
วัสดีจ้านี่
จ้าอืม
สัปดาห์ที่แล้วน้องติ๊ดตี
อืม
อืม
วันนี้น้องติ๊ดต่างติ๊
ค่ะ
อืม
ติ๊ต่างหรือติ๊ดต่างครับติ๊
ผม
ติด
ติด
ผมดู
ติดดอเด็กค่ะพี่
อืม
ติ๊ดดอเด็กเหรอ
ดอเด็กค่ะ
ผมอะไรนะ
ติ๊ดดอเด็กผมนึกว่าติ๊ติ๊ต่างแบบว่าติ๊ต่าง
ติด เออทำไมมันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะผมดูมุมในทีวีแล้วมัน
เออ ไหนไหนไหน
ไม่ไม่ได้คุณกุย
ทำไม
ไม่ได้คือ
ไหนไหนไหน
ถ้าน้องเขามานั่งตรงนี้มันเหมือนแบบกะเลกะลากอะแบบเหมือนแบบ
อืม
ใครมานั่งอยู่อะไรเงี้ย
น้องควรจะนั่งตรงไหนพี่
น้องควรจะนั่งที่คุณกุยคุณกุยมานั่งที่เดิม
อืม
โอเค
อ่
เหมือนเดิม
โอเค
ามา
อ่ามามา
ค่ะโอเค
มามา
มามา
ได้ค่ะขอบคุณ
เพราะว่า
อ่า
ขอบคุณค่ะ
เหมือนเป็นแขกรับเชิญพิเศษต้องนั่งให้แบบ ดูงามสง่า
อื
อ่าขอบคุณ
ถูกต้องถูกต้อง
ม
งามสง่าหน้าชิดเชยชมอ่
ค่ะ
ฮะ
โอ้โห
า
วันนี้
นั่นกระสือนะ
เอ้ยวัน นั่งที่เดิมเลย
ได้
อืม
อ่าน้องติ๊ดเอ้ยพี่สงสัยว่า
ติดต่าง
เราเข้าใจว่าติ๊ต่างมาตลอด
เออ
อืม
ไงติ๊ต่างไง
เออที่ต่างที่ต่างก็คือเหมือนสมมุติ
อ่าติ๊
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมแล้วติดต่างนี่คืออะไรจ๊ะ
ต่างไง
ติดต่างก็คล้ายๆกับสมมุติเนี่ยแหละค่ะก็เพราะว่าพี่สาวชื่อตุ้งติ้ง
อ๋อ อ๋อตุ้งติ้ง
ใช่
อันนี้ชื่อตั้งแต่แรกเหมือนกัน
ใช่ค่ะตั้งแต่แรกค่ะ
อ่าแบบว่าเกิดมาก็แม่ก็ตั้งให้ชื่อนี้เลย
ป้าเป็นคนตั้งค่ะ
อื
ป้าอ่านี่คนจีนนี่ป้านี่คน
ม
ป้
จีน
อืม
า
ดูจากผิวนี่คนจีนนะ
ครับ
อืม
ขาว
จังหวัดอะไรฮะกรุงเทพไหมหรือว่าต่างต่างจังหวัด
ค่ะ กรุงเทพค่ะ
อืมกรุงเทพ
ดูดูหน้าน้องเขาเป็นคนอูกันดามั้งแหม
ฮะ
เออ
อืม เอาพูดตรงเลยนะ
ครับ
บะว่ะ
บะ
เออ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สเปคแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ
นะใจเย็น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 
อ่าไม่เหมือนกัน
บางคนก็อาจจะ
ใจเย็นใจเย็นอ๋อเมื่อเมื่อเมื่อคราวที่แล้วนี่ถามน้องติต่างเรื่องอายุอาจจะละล่าละลูไปนิดนึงไม่รู้จะผิดมารยาทหรือเปล่าที่จะถามน้อง
อืม อ่า อืม
อ่าอ่าคราวแล้วถามน้องติตีคราวนี้
ติดตีเออติดต่าง
อืม
ถามน้องติต่างบ้างอืม
<laughs> ค่ะ
พอจะบอกใบ้ได้ไหม
อายุเหรอคะไม่ต้องใบ้ก็ได้ค่ะตรงตรง
ใช่ค่ะ อายุเท่าไรแล้วจ๊ะ
ยี่สิบสองค่ะ
โตเร็วจริงนะหน้ามนยิ่งโตยิ่งสวยหน้าสน
เออขอไม้ให้พี่เขาด้วย
ถามนิดตอบนิดหน้ามนทำบัตรประชาชนหรือยัง
<laughs>
นี่นะ
ค่ะโอเคจบจบแล้ว
เฮ้ยเพลงนี้ยังร้อง
สอง
ใช่ไหม
ได้เหรอ
ฮะ
สองเทปนี่พี่จอมนี่พีคเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ผมดูแล้วคุณบอบูมีความสุขมากกับเพื่อนเลย
สดชื่นพี่สดชื่น มีความสุขมีความสุข
เขาเรียกว่า
อืม
นานๆที
อืม
นานๆทีที่ผมเช็คแล้วไงเมียไม่เข้ามาดู ถ้าเมียเข้ามาดูก็อาคุยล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 ุย ลุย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 
อ่ะ ตกลง อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
ยี่สิบสองอืม
อืม ยี่สิบสองนี่แสดง
คำถามต่อมา
ตอนนี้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 สถานะสถานะสถานะ
ว่าเกิดปี
แอบคำถามต่อมา
สถานะสถานะ
โสดค่ะ
โสด
ค่ะโสด
อื
ตอนนี้โสด
ม
โสดค่ะ
สาบาน
สาบาน
อืม
คุณพ่อก็ดูอยู่ค่ะ
อืม
อ๋อเอาให้คุณพ่อดูอยู่ด้วย
ค่ะเราเล่นเราเล่นค่ะพี่หนูเราเล่นหนูเราเล่น
คุณโทษนะฮะ
ค่ะ
คุณพ่อคุณพ่ออายุเท่าไหร่ครับ
คุณพ่ออายุห้าสิบค่ะ
เอ้ย
รุ่นพี่กันสามปีเอง
เรียกพี่ได้ เรียกพ่อได้
ค่อยชั่วค่อยชั่วคนที่แล้วคนที่แล้วเนี่ยอายุเท่ากันเลย
รุ่นพี่กันสามปีเอง
เออสี่สิบเจ็ด
แล้วกูเกิดต้นปีด้วยกูเป็นพี่เขาแน่เลย อืม
อ่าติ
เออ
ติติต่างอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบอกเขายังโสดอยู่
ค่ะ
อืม
ไม่แล้วแล้วเคยเคยมีแฟนมาไหมเคยมีแฟนไหมเคยมีแฟน
อดูดอดูดอ่า
เคยมีค่ะเคยมี
เหรอ
โหหน้าอย่างนี้ไม่มีแฟนได้ไง
คราวที่แล้วเราถามว่ากี่คนใช่ไหม
อืม
อืม
ค่ะถามหนูเหรอว่ากี่คน
เคยมีแฟนมากี่คนเคยมีแฟนมากี่คน
อืม
คนเดียวค่ะ
คนเดียวเหมือนกันเลย
หนูคน
ไม่น่าเชื่อนะ
เหมือนติตีเลยจริงๆน่ารักแบบนี้ต้องมี
อืม เฮ้ยเด็กสมัยเนี้ยพอสมมุติว่าอายุยี่สิบสองแล้วมีแฟนคนเดียวเนี้ยพี่ว่าโอเคนะเพราะว่า
ครับยังไง
บางที่บางคนนี่แปดขวบก็มีแฟนกันแล้วนะ
นี่ก็มี
อ่า
เฮ้ย
แฟนตั้งแต่แปดขวบไง
แปดขวบอ้อ
โอ้
เขาก็คบกันมาต้งสิบปี
แปดขัวบเนี่ยนะ
แถวบ้านผมที่ฝนแปดขวบมีแฟนแล้ว
เหรอ
สิบห้านี่โอ้โหทั้งซอยแล้ว
บ้านอยู่แถวไหนวะ ไม่ไม่ไม่พาลูกไปแถวนั้นเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
หมดเบรกแรกละ
อ่า
อืม
เดี๋ยวไปพักก่อนเดี๋ยวไปพักเดี๋ยว
เดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่ง
ได้ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับน้องติ๊ต่างกันต่อ
เออ ครับผม
นะครับช่วงหน้าครับ
อ่า